พอบอก Apple Hang ปุ๊บแบบร่วงลงมาเลยโอ้โห
เออ
เอาละครับมากันเรื่องของงานในประเทศบ้างนะครับ
อ่ะ
ฮะ
วันนี้นะครับมีงานใหญ่ทีเดียวของวงการอีคอมเมิร์ซนะฮะแล้วก็เป็นอีคอมเมิร์ซที่เป็นบริษัทร่วมทุนด้วยนะครับ
ครับ
rakuten
อืม
อีคอมเมิร์ซอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น ร่วมทุนกับ tarad.com นี่เราทราบกันดี
ครับ
อ่า
เยี่ยม
จัดงานชื่อ rakuten TARAD Expo 2012 นะฮะมีการมอบรางวัลให้กับบุคคลในวงการอีคอมเมิร์ซไทยด้วย
โอ้โห ครับ
น่าเลื่อมใสมากไปจัดกันที่นี่เลย โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยนะครับพารากอนซีนีเพล็กซ์นั่นเองนะครับใกล้ๆสยามของเราเนี่ยนะฮะ
ฮะ นี
ก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่รวมผู้ประกอบการนะครับอีคอมเมิร์ซในเมืองไทย
่
แล้วก็เป็นงานประจำปีนะครับสำหรับคนที่ดำเนินธุรกิจอีคอมเมิร์ซในกลุ่ม
ครับ
rakuten
นี่
มาแสดงตัวอย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ครับ
มีคุณฮิโรชิมิคิทานินะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการและผู้บริหารสูงสุดของ rakuten นะครับผู้บุกเบิกวงการอีคอมเมิร์ซให้โด่งดังระดับโลกเนี่ยมากล่าวเปิดงานในงาน
มาจากญี่ปุ่นเลย
ถูกต้องเลยทีเดียว
อ่า
แล้วก็ตามด้วยแน่นอนคุณภาวุฒิพงษ์วิยพานุนะครับผู้ก่อตั้งแล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัท
ฮะ
tarad.com นะครับ
ครับ
คนนี้ก็เป็นคนลุยธุรกิจอีคอมเมิร์ซ
อันนี้ก็เจ้าอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยเหมือนกัน
ในบ้านเราแต่แรก
ใช่
อ่า
ตั้งชื่อตลาด .com
ครับ
ตลาดนี่ภาษาไทยลอลิงเขา
อ่า
เออ
จดตัว RAD ใช่ไหมตาราดใช่ไหม
ฮะ ตลาด
เออ
ถามว่าทำไมเป็นกลยุทธ์เทคนิคให้คนจำได้อ๋อเปล่าครับผมสะกดผิด
.com ว้าย
ตอนแรก
ตัว L มันมีคนจดไปแล้ว
ตอนแรกจะมีคนมาขอซื้อครับเป็น
อ่า
ฮะ
นายกเทศมนตรีจังหวัดตราด
อ๋อ
เออ
มาขอซื้อต่อได้ไหม
นะฮะ
ตราด
ตราด .com
กับตลาดเลยทีเดียวแต่ว่างานนี้นะครับก็รวมผู้ประกอบการคนอื่นๆด้วยนะครับที่เขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องอีคอมเมิร์ซนะเมื่อกี้คนจะได้เห็นนะมีบูธมีอะไรต่างๆนะครับ
<laughs> นะฮะ ครับ
แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับงานนี้เนี่ยนะครับให้ความรู้ความเข้าใจผู้ประกอบการเกี่ยวกับอนาคตสร้างธุรกิจออนไลน์ให้เติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนี่แล้วก็ตั้งคอนเซปต์ว่า
อืม เยี่ยมเลยฮะ
grow together เติบโตไปด้วยกันฉะนั้นจะไม่ได้มีแค่
ฮะ
ยี่ห้อของตลาดหรือ rakuten อย่างเดียวเมื่อกี้เพสบายก็มานะฮะ
ครับ อืมใช่
อ่า
แบรนด์จากเนชั่นกรุ๊ปจากอะไรมากันเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนก็มาจัดแสดงกันเต็มที่เลยมีการพูดถึงสิ่งที่รอคอยกันมานานฮะก็คือ
ฮะ ฮะ นี่คนนี้ใครครับ
นั่นน่ะสิฮะนี่ใครฮะเนี่ย
นี่คนทางขวาน้องแก้มป่องคนนี้ครับ
โอ้
หน้าคุ้นๆนะครับ
เอานอกหน้าไปไหมฮะ
แฟนอาจารย์สุประเดช
อ่า
มีการพูดถึงสิ่งที่ทุกคนอยากให้เร่งเกิดขึ้นในเมืองไทยก็คือ mobile platform สำหรับการทำ
ฮะ
shopping cart การเรียกว่าเก็บเงินออนไลน์ผ่านมือถือให้มันเต็มที่
นี
นี่
มีเรื่องของ
่
Membership Ranking จัดอันดับลูกค้าให้คะแนนสะสมอะไรต่างๆนะครับเพื่อให้ทุกคนรู้สึกจูงใจแล้วก็อยากมาใช้บริการ e-commerce มากขึ้นเพราะ e-commerce จะเติบโตอย่างเต็มที่ไม่ได้ใช้ซื้อเฉพาะบนคอมพิวเตอร์นะ
ครับ ดีมาก ฮะ โอ้ครับ ฮะ
มันต้องซื้อบน mobile ได้
ใช่
เพราะ mobile เนี่ยสติความวู่วามคนมันเยอะกว่า
ว่องไวกว่า
อ่า
กดปุ๊บมันปั๊บตัดเลยอะไรอย่าง
ใช่ครับ
เห็นปุ๊บซื้อปั๊บเนี่ย
งี้ประมาณนั้นกันไปแต่ถือว่างานใหญ่แล้วก็ได้บุคคลในวงการอีคอมเมิร์ซมากันอย่างคับคั่งทีเดียวนะครับเห็นแล้วน่าปลื้มใจแล้วก็
ฮะ ครับ
งานนี้นะครับพูดถึงเรื่อง การที่ ร้านค้าที่เปิดแล้วนะครับทำไงให้ขายดีขึ้นนะครับ
ฮะ นี่
การหวังพึ่งกลไกในการฝากของขายหน้าร้าน
ครับ
ผู้ประกอบการสามารถเรียนรู้และพัฒนาเทคนิคยังไงได้บ้างนะครับเขาก็เลยไปเชิญคนที่สร้างสีสันมากๆในวงการการขายที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ
ฮะ ครับ
นี่
งานเปิดนี่สวยงามนะฮะเป็น
นี่
วัฒนธรรมญี่ปุ่นผสมผสานกับไทยนี่และนี่คุณ
ฮะ
นี่เลยฮะฮิโรชิมิคิทานินะครับประธานของ rakuten นี่ก็มาพูดแล้วก็มี
ฮะโอ้เท่เลย
วิดีโอ presentation อะไรกันมาโอ้โห role play เต็มที่นี่คือคุณป้อมภาวุธ
ครับ นี่คุณภาวุฒิ ฮะ
พงษ์วิทยาพานุนะครับก็มาพูด
ครับ
แรงบันดาลใจที่เขาได้จากการสร้างระบบอีคอมเมิร์ซขึ้นมานะครับ
พูดเก่งอยู่แล้วนะฮะคนนี้นะฮะ
ยังมีเรื่องของ ตัวอย่างที่ดี best case
ฮะ
ขายกางเกงยีน
อืม
ในญี่ปุ่นนะ
อืม
ฮะ
ใช้อีคอมเมิร์ซอย่างเดียวไม่มีหน้าร้านไม่มี
ครับ ออนไลน์อย่างเดียว
มีร้านอยู่ที่ชินจูกุครับแต่ว่ายอดส่วนใหญ่มาจากออนไลน์
อ๋อ
ออนไลน์เฉพาะออนไลน์อย่างเดียวเนี่ยที่บอกไม่มีร้านค้าคือเขาขายออนไลน์เนี่ยยอดขายเฉพาะออนไลน์เนี่ย37
ฮะ อย่างเดียว
ล้านบาท ต่อเดือน
ต่อเดือน
ขายกางเกงยีน
ต่อเดือนกางเกงยีน
โอ
แต่นั่นญี่ปุ่น
้ ฮะ
เมืองไทย best case ขายนาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกา
เดือนละ 600,000 กว่าบาท
ร้านนี้ผมรู้จัก
ใช่
Your Request YR Request ผมยังเป็นลูกค้าเขาเลย
Your request
ใน 600,000 กว่าบาทนั้นเป็นเงินของพี่หลามด้วย
ประมาณ 590,000 อ่ะ
วาย ได้ข่าวว่าเมียดูอยู่ด้วย
น้ำตาจะไหล
นี่นะครับซึ่งคอนเซปต์ครั้งนี้นะครับก็อย่างบอกนะฮะอย่างที่บอกนะครับก็คือพร้อมให้ทุกคนเนี่ย เตรียมกลยุทธ์ไว้ให้ดีเพื่อก้าวเข้าสู่การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ด้วยเพราะว่า
ห้า
อืม
e-commerce มันจะสำคัญมากนะถึงเวลานั้นเนี่ยเอเชียจะเป็นผืนเดียวกัน
ใช่ ห้า
อ่า
เดิมทีเนี่ยมีพรมแดนอยู่แล้วล่ะแต่การเดินทางเข้าออกมันง่ายขึ้นการเข้ามาทำงานโดยที่ไม่ต้องขอ
ห้า อืม
work permit มีถึง 10 อาชีพนะ
ครับ ใช่
อืม
10ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว10 อาชีพที่สามารถที่จะทำงานโดยไม่ต้องขอ work permit เลย
ใช่
นะเข้ามาได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็
ห้า
rakuten tarad.com ยังมี rakuten TARAD Expo 2012 นะครับมี 6 รางวัลทีเดียว
ห้า
ยอดขายเติบโตสูงสุดแห่งปี เป็นของร้านค้านาฬิกา Your Request ที่บอกไป้
นี่ไงหา
ร้านค้าที่มีผู้เข้าชมสูงสุดครับเป็นสินค้าเสริมความงาม ช้อปปิ้ง อะไรนะ
อ้าว
ช้อปปิ้งรักกระตุกอะไรสักอย่างหนึ่ง ขออภัยไม่ได้สะกดตัวไทยมาแพ็กเกจสุดประทับใจร้านขายสินค้าเครื่องแต่งกายสำหรับผู้หญิงชื่อสวีทซู
ห้า ห้า
สวิชูการีเป็นร้านขายชุดชั้นในกับชุดว่ายน้ำครับ
ถูกต้อง
อ๋
อ๋อ
โอ้
อ
ซึ่งคนซื้อส่วนใหญ่เป็นผู้ชายนะฮะ
แต่ถ้า Sweet Collection บน
ครับผม
Facebook นี่ของเมียผมครับ
อ้าวเหรอครับผมฮ่า
นี่ แต่ไม่ได้รางวัลเพราะไม่ไปอยู่ในระบบของตลาด .com ไงเล่า
ไม่มีตังค์ไปเช่าอยู่ไง
เออ
<laughs> อยู่บน Facebook อยู่ฟรี
เออ อยู่ฟรีครับพี่
นี่
<laughs> แหม
รางวัลดาวเด่นแห่งปีนะครับร้านขายอุปกรณ์เสริมสำหรับ iPhone iPad ชื่อว่า
ฮะ
Real Guard นะ
อ่า
เรียวแก๊สเรียว แก๊ส
Real Cat ใช่ไหม Gadget นะฮะ
เรียวแก๊สเจ็ต
ครับ
แล้วก็รางวัลธุรกิจที่มีประสิทธิภาพทางสังคมยอดเยี่ยมร้านค้าตรงทีวี Direct นั่นเอง
เยี่ยม
และปิดท้ายร้านค้าแห่งปีครับร้านขายนาฬิกา Your Request
นี่สุด
นี่
สังเกตดูรางวัลประกาศไปหลังรางวัลแต่ยังมีซ้ำบ้างแปลว่า
ยอด อ่า
เออ
ตลาดอีคอมเมิร์ซในเมืองไทยยังเปิดกันไม่เยอะนะฮะ
ยัง
น่า
ยังมีที่ว่างสำหรับคนที่อยากค้าขายออนไลน์นะครับยังไงก็เข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์tarad.com
ไม่เยอะ
แล้วกันนะครับ
นี่
ครับ
ผมฟังที่ญี่ปุ่น3คนเขามาเล่า case study เรื่องกางเกงยีนนะเขาให้ข้อคิดเรื่องการขายออนไลน์ไว้ข้อหนึ่งดีมาก
ว่า
เขาบอกว่าจงลดช่องว่างระหว่างก่อนขายกับหลังขายของลูกค้าให้มากที่สุดเพราะว่าเวลาเราทำหน้าร้านเราทำหน้าร้านซะไฮโซใช่ไหมครับ
อืม ใช่
นี่
แต่พอเราส่งของให้ลูกค้าแบบเกิดลูกค้าแบบว่าเปิดมาแล้วแบบไม่ประทับใจ
อ๋อ
โอกาสซื้อซ้ำของลูกค้าจะหายไปเลย
ถูกต้อง
นี่ตรงนี้
จริงแล้ว
อ่า
สำคัญมาก
ก็ต้องช่วยกันด้วยไม่ใช่ว่าคุณทำเพื่อจะหลอกลวงอันนี้ไปทำลายวงการเขา
อ่า